สวัสดีทุกคน นี่เดี๋ยวพ่อจ๋ากับลูกสาวจะพามาสำรวจบ้านลูกสาวพ่อจ๋า นี่ อืมมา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  เรามาดูสำรวจบ้านลูกสาวก่อนนะ อ่าลูกสาวจะแนะนำบ้านหนูว่าไงบ้าง บ้านหนูอยู่ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี บ้านหลังนี้ หนูอยู่ มาได้สักพักใหญ่แล้วอ่ามาดูมาดูว่าบ้านหนูมีอะไรบ้าง มีบ้านของหนูเองนะทุกคน บ้านของหนูเองนะไม่ใช่บ้านใครพ่อจ๋ากับแม่จ๋าเตรียมไว้ให้หนู อ่ามาดูมาดู นี่บ้านหนูมีสระน้ำด้วย บ้านหนูมีสระน้ำรอบๆเลย อ่าเห็นไหมครับอ่าเข้ามาออกมา บ้านหนูมีสระน้ำรอบๆทุกคน อ่ามาดู รอบบ้านหนูนะมาดูฮะนี่ บ้านหนูเป็นพูลวิลล่าแต่หนูไม่ได้ปล่อยให้ใครเช่าหนูเอามาพักเวลาที่หนูผ่าตัดมาใหม่ๆนะทุกคนนี่ อันนี้คือผู้แทนลูกสาวนะมาดูมาดูบ้านนี่ดู และหนูก็ชอบอาบน้ำในนี่ด้วยเลย นะมาดูสำรวจบ้านหนูกันเร็ว นี่ช่วงนี้บ้านรอบบริเวณบ้านหนูเนี่ยจะเสียงดังนิดหนึ่งเพราะว่า มีคนมาพักมาจอง หนู พ่ออธิบายบ้านหนูอยู่นะหนูก็ก็ซบอย่างเดียวเลย ขณะนี้ผมอธิบาย present บ้านลูกสาวอยู่ลูกสาวก็ซบอย่างเดียวเลย เนี่ยช่วงนี้จะได้ยินเสียงบรรยากาศจะมีเด็กเล็กเด็กแดงก็จะมาพักช่วงเทศกาลสงกรานต์ส่วนหนูเนี่ยมาพักตั้งแต่วันที่สิบสองแล้วทุกคน หนูมาพักกับคุณแม่ก็เนี่ยอยู่ห้องเนี้ย คุณแม่เขาไม่ค่อยสบาย เขาบอกว่าถ้าอยู่ใกล้พ่อจ๋าแล้วก็เขาหงุดหงิดก็เลยอยู่นี่ <laughs> พูดเล่น อ่า มาดูบ้านหนูเลย เนี่ยป้าก็รู้ว่ามาออกตายเลยเนี่ย
อืม
เห็นไหม มดดำนั่นเลย นี่มาดู เห็นไหมสระน้ำบ้านหนูสวยไหมทุกคน สระน้ำบ้านหนูสวยมากเลย เวลาหนูเครียดๆนะหนูชอบกระโดดลงน้ำเปล่ากระโดดไม่เป็นหรอกยังโดดไม่ได้
โดดกับแม่
กระโดดกับแม่ นะอนาคตหนูจะเป็นนักว่ายน้ำทีมชาติไทยเลยอ่ะอ่ะมาดูบ้านหนูต่อมาดูบ้านหนูต่อ มาดูบ้านหนู แต่หนูบอกก่อนนะหนูไม่ได้ให้ใครเช่าบ้านหนูนะ หนูจะให้เฉพาะ คนที่สนิทกับหนูเท่านั้นมาพักผ่อนเวลามาเพชรบุรี อ่ะมามา มามา วันนี้หนูยังไม่ได้ทำความสะอาดบ้านเลยบ้านหนูเลยสกปรกนิดหนึ่งใช่ไหม เพราะหนูห่วงอ้อนพ่อจ๋ากับแม่จ๋าอยู่ปกติหนูทำความสะอาดเรียบร้อยเลยเนี่ยทุกคนมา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  นี่ ดูดูดูจะมีเสียงเด็ก จะมีเสียงผู้ใหญ่เข้ามาฉลองสงกรานต์ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด จนถึงวันนี้ โอ้โห ทุกทุกหลังน่าจะเต็มหมดเลย ขณะนี้หนูพูดไปหนูนอนหลับไปดูฮะดู ดูฮะดูดูทุกคน นี่มาดูบ้านหนูนะทุกคน มาดูบ้านหนู บ้านหนูสะอาดมากเลยอ่ะมาดูบ้านหนูเลย นี่บ้านหนูสะอาดมากเลย นี่นี่นี่ นี่ มีโต๊ะพูลด้วยแต่หนูเล่นไม่เป็นหรอก มีโต๊ะพูลด้วยทุกคนแต่หนูเล่นไม่เป็นหรอกพ่อจ๋าก็เล่นไม่เป็น ไม่รู้ว่าแม่จ๋าเขาจะซื้อมาทำไมอ๋อมันเป็นพูลวิลล่าก็เลยต้องมีโต๊ะพูลตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูเริ่มร้อนเหงื่อหนูเริ่มแตกหนูขอตัวเข้าไปในบ้านก่อนเข้ามาในบ้านหนู บ้านหนูมีแค่สามห้องนอน มามามา อันนี้ก็มีคือหนึ่งห้องนอนห้องนี้ก็มีคนพักอยู่ นี่ แล้วก็มีห้องโถงห้องใหญ่มากเลยหนูชอบมานั่งกินข้าวบนโต๊ะนี้ หนูชอบมานั่งกินข้าวบนโต๊ะนี้นี่ ปิดประตูให้หนูด้วยป้า นี่ หนูชอบมานั่งโต๊ะนี้หนูชอบมานั่งกินข้าวบนโต๊ะนี้ทุกคน แล้วหนูก็ชอบมันจะมาวิ่งบริเวณนี้นี่ เดี๋ยวจะไปดูห้องตอนนี้แม่หนูนอนหลับอยู่ วันนี้แม่หนูไม่สนใจหนูเลยหนูน้อยใจแม่ เนี่ย หนูลูกสาวหนูไม่ชะเง้อหน้ามาเลย ให้พ่อจ๋าพูดคนเดียวเนี่ย อ้อนอยู่ทุกคนอ้อนอยู่ อ้อน อ้อนป้า
ไม่เงยเลย
อ้อน ลูกเช้า ดูยิ้มไหมดูยิ้มไหม
นิ่ง
ลูกเช้า ยิ้มไหม ลูกเช้า ยิ้มไหมป้าผมไหม
มุมปาก
ลูกเช้า ไอ้ลูกเช้า ยิ้มไหม โอ้ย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  โอ้โห แกล้งแกล้งลูกสาวแกล้งลูกสาว ไม่งั้นซบอย่างเดียวเลย ไม่งั้นซบอย่างเดียวเลยพ่อจ๋าอุ้มซบอย่างเดียวเลยไม่รู้ขาดความอุ่นมาจากไหน โอ้พ่อจ๋าไม่ทิ้งหนูหรอก รักสักขนาดนี้ ใช่ไหม ลูกสาว มองกล้องหนูเห็นหน้าเลย ฮะ มอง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  ชอบให้ร้องเพลงและพ่อจ๋าก็ร้องไม่ค่อยเก่งพ่อจ๋าเก่งแต่ปราบผี อ่ะอ่ะอ่ะเอาไงอ่ะนี่มาดูห้องอีกห้องหนึ่งของหนูหนูแนะนำห้องหนูให้ฟังก่อนนะ นี่ นี่คืออีกห้องหนึ่งอ่ะพอแนะนำห้องนอนแล้วซบอีกแล้วอ่ะซบอีกแล้ว <laughs> นี่คืออีกห้องหนึ่งนี่ ไม่มีคนอยู่นี่ส่วนใหญ่หนูจะมานอนห้องนี้กับแม่จ๋าเพราะมันมีสองเตียง เพราะมันมีสองเตียงตอนนี้แม่จ๋านอนดูแต่ทีวีอ่ะแคบนิดหนึ่งนู่นอ่ะแม่ตอนนี้แม่จ๋านอนอยู่จะมีสองเตียงหนูชอบนอนห้องนี้ เพราะห้องนี้มันเห็น สัตว์มานี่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 นี่ นี่นี่บ้ามานี่
ที่สาม
ตอนนี้แม่จ๋านอน ก็โด่งเลยนี่พอนอนห้องนี้ปั๊บเนี่ยมันจะเห็นสระแบบนี้ทุกคน มันจะเห็นสระนี่นี่
โรงพยาบาลที่อีบิซ่ายืนยันว่าการตายของฟรานซิสโกลอนโซเกิดจาก
มันจะเห็นสระ เพราะหนูชอบเสียงน้ำนี่เห็นไหมครับ
ส่วนข้อมูลที่เหลือเป็นความลับ
มันก็จะเห็นนี่ หนูเลยชอบนอนห้องนี้
ทำไมหยุดแค่นั้นล่ะ ต้องคิดมาให้ได้สิ
ตอนนี้หนูกำลังหลับอีกแล้วมั้งเนี่ย
ฟังนะ
เพิ่งตื่น
เราสืบค้นมาหมดแล้ว
ฮะ
เรารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับฟรานซิสโก
เขาเพิ่งตื่น
เขาเพิ่งตื่นอะไรเขาอ้อนพ่อจ๋าอยู่เนี่ย
รู้กระทั่งว่าเป็นแฟนกีฬามวยปล้ำเขาชอบอาหารเม็กซิกันรู้ทุกอย่าง
เขาเพิ่งตื่นก็พ่อมาเขาก็เพิ่งตื่น
ดูดูดู แล้วกฎระเบียบของพ่อจ๋าและทุกคน
เคยคิดไหมว่าอาจจะไม่เหลืออะไรให้พูดแล้ว
ถ้าได้อุ้มปั๊บห้ามนั่งจ้
บางทีเขาอาจจะตายเพราะอุบัติเหตุ
ดูเท้าดู
า
ก็ได้
เท้าดิ
พูดจาไร้สาระ
ดูเท้าดิ
ทำ
ดูเท้า
มันเจ้าเล่ห์ มันเจ้าเล่ห์
คนหลับ คนหลับนี่เท้าพิ้วเลย
เวลาพ่อจ๋าอุ้มหนูนะหนูก็รู้สึกว่า หนูต้องอ้อนพ่อจ๋าถ้าหนูพูดได้หนูจะบอกทุกคนว่าหนูโดนแม่ดุหนูโดนป้าหวิงดุหนูโดนป้ากำยุ่ง
ตอนที่เราเจอกันครั้งแรก
ยายกลัวน้องจะตายยายหวิงนี่จะอุ้มจะตามใจตลอด
คุณเคยบอกกับฉันว่าเอเลียไม่ใช่คนดี
ไอ้กำเพิ่งเจอบอกว่าหมอ วันนี้หนูอุ้มเขาพอหนูจะวางไม่ได้เลย
บอกตรงๆเลยนะคะฉันก็ตกใจนิดหน่อย
คือกฎระเบียบใครก็ได้
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณไม่รู้
ถ้าอุ้มลูกสาวห้ามนั่ง ยกเว้นแม่เขาคนเดียวนั่งได้
งั้นฉันขอเริ่มก่อน
คนอื่นอย่าอุ้มหนูใช่ไหมอย่าอุ้มหนูใช่ไหมถ้าอุ้มหนูแล้วห้ามนั่ง
ไม่นั่ง แต่แม่นี่คุกคุกกันบนที่นอนทั้งวันทั้งคืนได้
ฉันรู้เรื่องที่อีบิซ่ารู้เรื่องพายุ
คนอื่นไม่ได้นะ ใช่ไหม ตอนนี้พ่อจ๋ากำลังนินทาลูกสาวอยู่นะ
รู้เรื่องหนี้ที่ฉันยังไม่จ่าย แล้วก็เรื่องครอบครัวที่หนีไป
หลบกล้องอีก <laughs> หลบกล้องอีก
มันเสพมันเสพ
เขาบอกแค่นั้น
อาคารตรงไหนบอกพ่อจ๋า
แล้วคุณก็เชื่อเขา
อืมตอนนี้เขารู้
โอ้ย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 
ฉันเคยเชื่อเขาหลายเรื่องเลย
อุ้ย
อ้าวอ้าวใครเสียงใครหัวลูก
แต่วันนี้ฉันมาที่นี่เพราะ
เสียงใคร
โอ้ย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 ฮิว
อยากรู้ความจริง ไม่ว่ามันจะเลวร้าย
แม่จ๋ามานอนตั้งแต่วันที่สิบสอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮิว
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จ๋าต้องกลับนะจ๊ะ
ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาอยากจะทำธุรกิจเช่าเหมาเรือ
ทำไมอ่ะ
เพราะวันที่สิบเจ็ดพี่เอชายามิตรชัยมา
ถึงมันจะเป็นหน้าฝนแต่ฉันก็ไม่แปลกใจ เขาก็เป็นอย่างนี้แหละ
อย่างน้อยไม่เจอหนูก็เจอลูกก็ยังดี
คงคิดว่าตัวเองคุ้มฟ้าคุ้มฝนได้นะ
เข้าใจยัง
ยังไม่กลับได้ไหม
ไม่ได้มานิดมาแป๊บหนึ่งให้เกียรติเขาเข้ามาถ่ายให้เดี๋ยวจะให้พี่เอขึ้นต้นตาลด้วย
เขาเผาเงินจากฉันและสามีฉันไปเยอะมาก แล้วก็ไปกู้เงินจากพวกคนที่ไม่น่าไว้ใจ
แต่หนูยังบอบช้ำอยู่
ไม่เป็นไรก็แค่ไปคุยผู้ใหญ่เข้ามาหาที่บ้าน
แสดงว่า
เข้าใจไหมคะ
เอเลียคือหุ้นส่วนที่หนีไป
แล้วมานอนต่อได้ไหม
ถูกต้อง ทิ้งให้ฟรานซิสโกเผชิญหน้ากับพวกเจ้าหนี้หน้าเลือด
ได้ได้ได้แต่ไปรับแขกแป๊บ เพราะเขาถามว่าพี่ฟ้าบอกว่าอยู่
ใช่
ลูกแช
แต่ที่เอเลีย
ว
โอ้ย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 
เมื่อไหร่
<laughs> นี่ฮะ
ยังทิ้งผู้หญิงอีกคน
อยู่กับพ่อจ๋าไม่มีอะไรครับซบอย่างเดียวมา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 
เมื่อไม่นานนี้เธอติดต่อฉันมาให้ช่วยหาเขา
เดี๋ยวหนูจะพาทุกคนมาดูบ้านหนูนะ
ที่จริงแล้วเอเลียคงจะไม่รู้เลยว่าผู้หญิงคนนั้น
ตอนนี้แม่กำกำลังเอาน้ำอยู่ แม่กำห่างผัวมาสองสามวันผัวโทรถามว่าแดกข้าวหรือยัง โอเคทุกคนทุกคนคิดว่าหนูรีวิวบ้านหนูได้ครบหรือยัง นะอันนี้คือ บ้านพัก เวลาที่แม่จ๋ากับ หรือญาติแม่จ๋าหรือเพื่อนๆแม่จ๋าหรือเพื่อนๆผมว่า มาพักที่ชะอำก็จะมาพักกันที่เนี่ย เพราะเราไม่ได้เปิดให้เช่านะ นี่ เวลาเขาผ่าตัดมาก็จะพามาอยู่ที่เนี่ย แล้วเพราะที่บ้านผมคนมันเยอะ คนมันเยอะมากบางที เราไม่รู้ใครเป็นอะไรใช่ไหมเพราะว่าเขาว่าต้องต้อง save ตัว ก็จะอยู่ที่บ้านที่เพชรบุรีกับที่เนี่ยส่วนใหญ่ตัวเนี้ย ทำไมลูก โอเคบ๊ายบาย ลงลงไป